ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนนะครับไอตัวน็อตนะครับตัวนี้นะครับผม น็อตตรงอ่า กระจกปลายแฮนด์นะครับของผมนะครับ พอดีผมอ่าซื้อเจ้าน็อตมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือนะครับอ่าเจ้า กระจกปลายแฮนด์ตัวนี้นะครับ มันจะมีน็อตตัวนี้มาให้นะครับ ผมจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งมันสั้นนะครับ เวลาเราใส่ปลายแฮนด์นะครับ มันสั้น เนี่ยอย่างที่ผม บอกไปนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ามันสั้นมันสั้นนิดเดียวนะครับ เวลาเราใส่ทั้งตุ้มปลายแฮนด์แล้วก็กระจกปลายแฮนด์เนี่ย มันจะทำให้ตัวน็อตเนี่ยเหลือน้อยนะครับ พื้นที่น้อยในการยึดนะครับผม จริงๆตัวน็อตตัวนี้มันจะเป็นอ่า เป็น เอ็ม แปด นะครับ เบอร์สิบสองนะครับ ก็คือเป็นตรงรุ่นของเจ้า Ninja สี่ร้อย หรือว่า แซด สี่ร้อย เลยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าตัวใหม่ที่ผมซื้อมามันจะยาวกว่านะครับเพื่อนๆ อ่า นี่นะครับ มันจะยาวกว่านะครับ นี่เห็นไหม ตัวใหม่ที่ผมซื้อมามันยาว แปดสิบ มิลนะครับ ก็คือ แปด เซนนะครับผม อ่า นะครับ เนี่ย เวลาเราใส่ตุ้มปลายแฮนด์ เห็นไหม เวลาเราใส่ตุ้มปลายแฮนด์นะครับ เราก็จะใส่ได้แบบยึด ยึดแบบได้ดีกว่านะครับ ได้ดีกว่าน็อตที่มันแถมมากับกระจกตอนแรกนะครับ ซึ่งมันสั้นนะ เนี่ยความยาวนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม นะครับ มันจะยึดได้ดีกว่านะครับผม อ่า นะครับ ตัวนี้ก็อ่าบอกอีกทีนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ็ม แปด นะครับ เบอร์สิบสองนะครับผม อ่า นะ มันสามารถยึดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม ไขยึดเข้าไปได้เลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องแปลง ไม่ต้องแปลงอะไรนะครับผม อ่า นะครับ โอเค เดี๋ยวผมติดตั้งก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆ ก็ผมเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อ่า ตัวน็อตที่มาพร้อมกับกระจกแต่งนะครับ กระจกแต่งอันนี้นะครับ อ่า นะครับผม นี่นะครับ ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ ก็มันจะยาวนะ รู้สึกมันจะยาวไปถึงนี่เลยนะ อืม มันจะยาวก็ใส่ได้นะครับ อ่า แน่นเลยนะครับผม แน่นหนานะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับผม แต่ว่าตัวนี้มันสั้นไปนะครับ มันสั้นไปหน่อยนะครับผม ก็เป็นน็อตนะครับ อ่า เอ็ม แปด นะครับ เบอร์ สิบสอง นะครับ จะซื้อเป็น แปดสิบ มิลนะครับ หรือว่า เจ็ดสิบ มิลก็ได้นะครับ ถ้าหา แปดสิบ มิลไม่ได้ก็ เจ็ดสิบ มิลก็ได้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม อ่า นะครับ ก็แน่นเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็วันนี้ก็พามานะครับ อ่า ใส่กระจกปลายแฮนด์นะครับ ด้วยน็อตนะครับ น็อต น็อตใหม่นะครับผม ตัวนี้จะเป็นน็อต น็อตแต่งที่มากับกระจกนะครับ ซึ่งผม อ่า ซื้อมานะครับ จากน็อตตัวนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะ นะครับผม น็อตตัวนี้ผมซื้อมาจาก Lazada เนาะ มันก็มีให้เลือกหลายขนาดนะครับ ลองไปดูกันนะครับผม ก็จะเป็นน็อตตรงรุ่นเลยนะครับ ของ Ninja สี่ร้อย นะครับ แซด สี่ร้อย ก็ใส่ได้นะครับ อ่า เป็นนะครับ น็อตนะครับ เบอร์ สิบสอง นะครับ เอ็ม แปด นะครับผม อ่า ลองหาซื้อกันดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแบบ อ่า ติดปลายแฮนด์แล้วก็ใส่ตุ้มปลายแฮนด์นะครับผม ก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูและรับชมต่อไปนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ